รถผมเนี่ยถึงจะปีเก่าหน่อยแต่ว่าประหยัดน้ำมันนะครับคุ้มแน่นอนเลยครับ โอ๊ย โอ๊ยขอโทษครับ
โอ้ยเงินเงินทองทองเฮ้ยทอง เฮ้ยทองของแท้จริงๆด้วยอ่ะโอ้ย โอ้ยโอ้ยเงินเงิน โอ้ย ตกลงฉันเอาคันนี้ค่ะ
แต่ เดี๋ยวนะครับคือผมยังไม่ได้
นี่ไม่ต้องตรงไม่ต้องแตะอะไรทั้งนั้นแหละฉันบอกว่าเอาคันนี้ไงคะ
เออคุณไม่เช็ครถหน่อยเหรอครับ
ไม่ชงไม่เช็คอะไรทั้งนั้นแหละฉันบอกแล้วไงว่าฉันเอาคันนี้เดี๋ยวฉันก็ไม่ซื้อซะเลยนี่
อ๋อครับไม่เช็คก็ไม่เช็คครับ
โอ๊ย ทำไมอากาศมันร้อนแบบนี้เนี่ยนี่คุณช่วยไปเอาน้ำให้ฉันกินหน่อยได้ไหม
อ๋อได้เลยครับ
ฮัลโหล นี่ยายบิวฉันมีอะไรจะบอกแกด้วยแหละวันนี้ฉันมาซื้อรถแหละแก ฉันไม่สนหรอก จะรถยี่ห้อไหนรุ่นไหนอ่ะอยากได้ก็จัดเลยอ่ะจะประหยัดทำไมล่ะจริงปะ เออเดี๋ยวถ้าเกิดว่าฉันได้รถแล้วเนี่ยฉันจะรีบขับไปโชว์แกเลยนะ <laughs> บอกเลยว่ารถรุ่นนี้แบบสุดๆจริงๆอะแก เดี๋ยวถ้าเกิดว่าฉันได้รถแล้วเนี่ยฉันจะขับรถไปหานะจ๊ะบายจ้ะ
อุ้ยตาย สวยเตะตาพาเงินในกระเป๋าสั่นมากเลยอะ
เสียใจด้วยอ่ะรถคันนี้ฉันซื้อแล้ว
ซื้อแล้วแล้วจ่ายตังค์หรือยังจ๊ะถ้ายังฉันก็มีสิทธิ์
เออ เออคือใจเย็นกันก่อนนะครับรับน้ำเย็นๆไปดื่มก่อนไหมครับ
ไม่
ไม่
นี่คุณช่วยบอกนางผู้หญิงคนนี้หน่อยว่าฉันเนี่ยตกลงซื้อรถคันนี้แล้ว
คือคุณผู้หญิงคนนี้เขาตกลงซื้อรถแล้วอะครับแต่เขายังไม่ได้จ่ายเงินนะครับ
นั่นไง ยังไม่ได้จ่ายเงิน แต่ก็ทำเป็นเจ้าเข้าเจ้าของ ชิ นี่คุณคะ ฉันยอมจ่ายเงินให้คุณเพิ่มตั้งหากถ้าคุณยอมขายรถคันนี้ให้ฉัน
ได้เลยครับ
เดี๋ยวก่อน นี่ คิดว่ามีเงินแล้วจะฟาดหัวใครก็ได้งั้นเหรอฮะ
โอ๊ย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 
อ่ะเอาไป
โอ๊ย โอ้ คุณลูกค้าครับทำแบบนี้เนี่ยผมก็ว้าวุ่นนะสิครับ
โอ๊ย ฉันไม่เอาก็ได้ไปซื้อที่อื่นดีกว่าไม่อยากเสียเวลาแย่งกับชะนีแก่อดอยากเอาเงินฉันมา
นี่ครับกุญแจรถ โชคดีนะครับ บ๊ายบายครับ
เฮ้ย เงิน เงินหายไปไหนหมดวะเนี่ยทองด้วย น้อย คิดจะมาหลอกลวงคนอย่างฉันเหรอ โชคดีนะ ที่ฉันเนี่ย มีที่อยู่ที่ทำงานแก ฉันจะตามไปเอาคืนแกแน่ เฮ้ย
ไมโครเวฟประหยัดไฟเบอร์ห้านะครับ ราคาโดนใจสีโดนใจเหลือเครื่องสุดท้ายแล้วนะครับ
ฉันเอาเครื่องนี้ค่ะ
ได้เลยครับ
โห ไมโครเวฟรุ่นนี้ดูทันสมัยดีจัง ถ้าไม่มีใครเอา ฉันขอซื้อนะ
ไม่ได้ เครื่องนี้เครื่องสุดท้าย ฉันจองแล้ว
ฉันไม่สนหรอก ฉันก็จะเอาเครื่องนี้เหมือนกัน
เอาเอาเอาคุณลูกค้าครับ ใจเย็นก่อนนะครับ อย่าแย่งกันดีกว่าครับ
เงินนี้ฉันให้คุณ แต่คุณต้องขายเครื่องนี้ให้กับฉัน
นี่ค่ะ เอาสิ ถ้าอยากสู้ราคา ก็เอามาอีกดิ
งั้นเอาเงินฉันคืนมา ฉันไม่เอาก็ได้ ฉันไปซื้ออย่างอื่นดีกว่า
อ๋อ เล่นมุกหาเงินเข้ากระเป๋าแบบนี้นี่เอง
เออเอาเป็นว่าคุณลูกค้ารับเครื่องนี้นะครับ เดี๋ยวผมเนี่ยเอาไปใส่กล่องมาให้นะครับ
ฝากเลย
นี่ครับ ระวังนะครับหนัก
ขอบคุณมากเลยนะคะ
เดือนเนี้ยฉันต้องได้ซื้อทองแน่ๆเลยค่ะคุณเบย์แผนคุณเบย์นี่เยี่ยมจริงๆเลยนะคะ
พี่เนี่ย ต้องขอบใจแพทมากเลยนะที่ยอมร่วมมือกับพี่
ไม่ต้องเกรงใจเลยค่ะคุณเบย์เงินดีๆงานดีๆแบบเนี้ย แพทสู้ตายค่ะ
แต่จำไว้เลยนะว่าต้องปิดปากให้เงียบสนิทที่สุด
รับรองค่ะ
หลักฐานชัดเจนขนาดเนี้ย พวกแกเสร็จฉันแน่ๆ
เฮ้ย เงินมันหายไปได้ไงวะเฮ้ย
คุณเบย์คุณแน่ใจนะคะว่าเอาเงินไว้ในไมโครเวฟนี้
แน่ใจสิถ้าหาไม่เจอยุ่งแน่เลยเงินตั้งเยอะอุตส่าห์ขโมยมาได้
นั่นน่ะสิคะ แล้วทีนี้ เราจะเอาเงินที่ไหนไปล่อซื้อลูกค้าล่ะคะ
โอ้ยทำไมมันซวยอย่างนี้วะเนี่ย ทำไงล่ะทีนี้เนี่ย เฮ้ย
กำลังหาหนี้อยู่เหรอจ๊ะ
เฮ้ยคุณฝัน เฮ้ย คุณ เฮ้ย
ใช่ ฉันคือคนที่แกเนี่ยใช้เงินมาล่อซื้อขายรถฉันเมื่อวานไง
ฉันก็หลงนึกว่านายขายเก่ง ที่แท้ นายก็ใช้เล่ห์เหลี่ยมในการหลอกลวงลูกค้าแบบนี้นี่เอง ตามที่คุณเล่ามาแสดงว่านายเบกับแม่บ้านแพทร่วมมือกันนะสิคะ
ใช่ค่ะ นี่ค่ะ เงินที่สองคนนั้นเนี่ยใช้ล่อซื้อลูกค้า ฉันแอบขโมยมาอีกทีค่ะ แต่ว่าฉันเองก็ยอมรับนะคะว่าฉันเองอ่ะก็โลภมาก เลยเป็นเหยื่อของสองคนนั้นนะคะ
มิน่าล่ะวันนั้นฉันเห็นท่าทางเขาแปลกๆเหมือนซ่อนอะไรไว้บางอย่าง อ้าวเบ จะรีบไปไหนแล้วนั่นห่อผ้าอะไร
อ๋อคือพอดีผมขายรถได้ครับก็เลยเอาพวกเศษขยะเล็กๆน้อยๆเนี่ย ห่อผ้าไว้ครับจะได้เอาไปทิ้งครับ
อ๋อเหรอ เออพักนี้นายขายเก่งนะ สงสัยค่าคอมนี่จุกๆเลยเนี่ย เฮ้ยเบ นายทำเงินหล่นอะ
ขอ ขอบคุณครับ
ถ้าเดาไม่ผิดฉันว่าต้องเป็นเงินก้อนนี้แน่ๆว่าแต่เขาเอาเงินมากมายขนาดนี้มาจากไหน เอ๊ะ หรือว่า ฮะ
อ๋อคุณฝันครับคือผมขอโทษครับไหนๆคุณฝันก็ได้เงินไปแล้วอะอย่าเอาเรื่องพวกเราเลยนะครับ
ใช่ค่ะคุณฝัน พวกเราผิดไปแล้วค่ะยกโทษให้พวกเราเถอะนะคะฉันสัญญานะคะว่าต่อไปนี้ฉันจะไม่ทำอะไรแบบนี้อีกแล้ว นะคะคุณฝันนะคะ
ฉันคงยกโทษให้พวกเธอไม่ได้หรอก เพราะสิ่งที่พวกเธอทั้งสองคนร่วมมือกันทำ มันคือการลักทรัพย์และฉันก็ไม่ชอบส่งเสริมให้ใครทำผิดกฎหมาย
คุณฝันครับแต่สิ่งที่ผมทำไปอ่ะมันก็เป็นผลดีกับทางร้านไม่ใช่เหรอครับเพราะผมเนี่ยทำให้ร้านเราขายดีขึ้นนะครับ
ฉันว่านายคิดผิดแล้วแหละ ของจะขายได้หรือไม่ได้มันขึ้นอยู่กับคุณภาพและความสามารถของคนขาย ไม่งั้นฉันจะเสียเงินจ้างนายมาทำไม แต่การที่คนขายใช้เล่ห์เหลี่ยมในการหลอกลวงลูกค้าเพื่อให้ขายของได้แบบนี้ ถือว่าเป็นการดูถูกลูกค้าและทำให้ร้านเสียชื่อเสียงแบบนี้ฉันยอมความไม่ได้หรอก
เฮ้ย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  เฮ้ยไปไป
คุณฝันคะ ไปไปฉัน ไป